อะไรครับนี่
โอ้
โอ้คน
มาแล้วครับฮิปโปมาแล้ว
นะครับผม
โอ้ย
พังพี่ดาวครับผมพังพี่ดาวครับ
เอาละครับตอนนี้ก็จะขึ้นแล้วนะครับ มาถึงท่าทรายก็มาลงกินน้ำอาบน้ำแล้วก็จะไปนอนกันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ ตอนนี้น้องช้างของเรา ก็เข้ามาถึงที่นอนที่หลับที่นอนกันแล้วนะครับ ถึงซุ้มท่าทราย อย่างปลอดภัยนะครับ ถึงว่าบ้านเราบ้านเก่าเรามันแตก แต่เราก็มีบ้านใหม่ ให้อยู่เสมอนะครับ นี่บ้านใหม่ของเราสะอาดสะอ้านแล้วนะครับผม นี่ครับ บ้านใหม่ของเรามาแล้วครับ นี่ครับชุดที่สองเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมชุดที่สองเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
อันนี้บางส่วนครับ ยังไม่หมด อยู่ไกลๆก็รออีก น่าจะถึงค่ำ
สวยงามมากครับ สิงห์เหนือเสือใต้ป่ะ
รักเด็กครับผม
เฮ้ย ไม่ได้นะรักเด็กไม่ได้นะ
นี่บัวตองเก่งมากเลยครับบัวตอง เก่งมากเลยครับ
มาเป็นบางส่วนครับยังมาไม่ครบนะครับผมเนี่ย
นี่ก็ยังมาไม่ครบนะครับผม พรุ่งนี้น่าจะครบ
พรุ่งนี้น่าจะครบครับผม
พรุ่งนี้ก็น่า จะครบครับผม
วันนี้มาอยู่ที่ 8 เชือกนะครับ
สงสัย ชัยมงคลยังมาไม่ถึงเพราะว่าอยู่ไกลมาก
ครับ ชัยมงคลอยู่ไกล ยังไม่ได้มาครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลักก็ยังไม่ได้พร้อมเนาะ
โอ้โหครับผมยืน เรียงแถวพร้อมหน้าพร้อมตากันมากๆเลยครับผม
ยังเหลือเจนะครับผมเจอยากจะมาด้วยนะครับ นี่ครับควานทิวกำลัง จะเอาเจมาหาเพื่อนๆนะครับ
แม็กกี้ยกมือขึ้นหน่อยครับผมแม็กกี้ครับแม็กกี้
ใครชื่อแม็กกี้ยกมือห่น่อย
นี แม็กกี้ครับผมแม็กกี
โอ้โห
้
รู้ชื่อด้วยเนาะ
โบวี่ล่ะโบวี่ครับโบวี่ล่ะ
อ้าวโบวี่เหรอ
แม่บัวครับแม่บัวครับผม
โอ้โบวี่ชูมือขึ้นสูงสูง
แม่บัวชูงวงสูงมากเลยครับผมเอาบัวตองบัวตอง
อ้าวบัวตอง โอ้โหเก่งมาก
ตองก็ยกงวงเหมือนกันนะครับผม
ไม่ได้เรียกก็ลงหน่อย
ภูผาครับภูผาภูผา
น่าภูผาชูงวงด้วยโอ้โหชูมือ
นี่ภูผา เอาเจ๊ขันครับผมเจ๊ขัน
โอ้โหเช็คชื่อได้ทุกเชือกเลยนะครับ
นี่ ครับผมโอ้โหอะไรครับนี่
โอ้
โอ้คน
มาแล้วครับฮิปโปมาแล้ว
นะครับผม
โอ้ย
พังวิดาครับผมพังวิดาครับ
เขากำลังเอาช้างมานี่ฮิปโปมายังไงนี่
พี่ดายกมือหน่อยเร็ว
เอาละครับ
โอ้
ตอนนี้เจ๊
สีนวลสีนวล
<laughs> ดูครับ
เอา
เจ๊ไม่เอาหน้าสู้แล้วครับเจ๊เอาตูดสู้
สวยงามทุกเชือกเลยคร
โอั
บ้
ย อ้าว
เฮ็ดภาพเด็ดแท้มาเที่ยง
เจ๊ขันเจ๊ขัน
โอ้โห
นี่ครับผมก็ยังมาไม่ครบนะครับผม
มาทั้งหมด8เชือกด้วยกันนะครับวันนี้นะครับมายังไม่ครบนะครับ
ประมาณ
วอชัยมงคล
เป็นมงคล
โพธิ์ทอง
รอชัยมงคล
หลายเชือกครับ
เหลืออีกเยอะ ยังไม่ครบนะครับ
นี่ก็คือส่วนที่อยู่ใต้สะพานนะครับผม ก็ ย้ายมาแล้วครับผม
น้องๆของเราเดินมาตั้งหลายกิโลน้ำหนักลดเป็น 2-3 กิโลเลยมั้งครับเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะ
วันเว้นกันทุกวัน
เหนื่อยนะครับ
คืนนี้ครับ คืนนี้ใครจะมานอนเฝ้าช้างบ้างครับยกมือขึ้น
น้อง โอ้โหมานอนเฝ้าช้างทุกเชือกเลยเหรอ
โอ้มานอน
โอ้สุดยอดครับซุ้มนี้ครับ
โอ้
งามอยู่มันได้วิวต้นตาล เกือบสูงกว่าอีกคันเงิน
เชือกไหน พานะ
บัวตอง
เบอร์ตองนะ เมื่อวานแล้ว
เกือบสูงกว่า
มันสูงกว่าเด้
ฮะ
สูงกว่าเด้
บ่อีกคันเงินน้อยนึง
แม่นบ่
สูงกว่าน้อยนึง
ว่า
บัวตองสู
ขันเงินนี่เป็น
งกว่าแหละ
ท้องครับผม
พากันเอาช้างมามีแต่เชือกแก่ๆเลยขันเงินหนุ่มอยู่ตัวเดียวนี่
พี่ FC ครับ
อยู่เชือกเดียวนี่
ขันเงินนี้
<laughs>
น้องๆใหญ่กว่าหมดแล้วครับผม ตัวไวครับผม
แมงกินูน
แมงจีนูนมัวแต่ดุดขี้ดินอยู่นะครับเลยไม่สูงกับเขาครับ
มันขึ้นเทิงบ่ได้เด้ มันกลางคนละเนาะ ขึ้นเทิงบ่ได้ก็ลูกหลานจ้ะ คนเท่าเนาะ
มาวันนี้น้องใหม่ของเราก็ไม่มีพิษสงอะไรนะครับผม
ที่เข้ามารับชมกันนะครับผม
บัวตองน่ารักนะนั่น
คอมเมนต์นะครับผม
บัวตองน่ารักมากๆครับ
พรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ครับผม
ตอนนี้เข้ากันได้ดีนะครับกับ
ให้กำลังใจบัวตองกันหน่อย
น้องบัวตอง
สาวอีสาน
ให้กำลังใจน้องบัวตองหน่อยเร็วลูกเร็วยกมือหน่อยเร็ว
กับสาวเหนือนะครับ เย้ เป็นกำลังใจให้น้องบัวตองด้วยโอ้โห น้องใหม่ในวงการนะครับผม
เดิมนะครับผม
นี่เต้นสวยด้วยโอ้โหเต้นเป็นด้วยน้องบัวตอง
ลีลาของน้องไม่ธรรมดานะครับผม นี่เราก็จะได้เห็น การแสดงการละเล่นของช้างของเราครับผมไปเรื่อยๆนะครับผม ครับการแสดงครับผม
น้องก้าวของเราสุดยอดมาก
ใช่ครับผม ฉายาน้องก้าวครับผมน้องบัวตอง
ครับพี่สาวชื่อหมื่นนะครับ
พรุ่งนี้โต้ครับ
น้องที่สองชื่อน้องก้าวนะครับ
ของน้องบัวตองอ่ะ
พรุ่งนี้สู่ขวัญรับ
อ๋อ สู่ขวัญ
น้องบัวตองที่มาอยู่ บ้านทราชนะครับผม
รับตอนไหน
ทะเบียนรถเจ้าออก ไปถึก
ครับ
สามตัวไทย
ก็ คลิปนี้นะครับผม
น่าเสียดายนะครับ วันนี้หวยออกแล้วไม่ถูกเลยนะครับ ถ้าถูกนี่ก็สงสัยจะได้ลงช้าง ลงเรือนหลังเบิ่มแน่นอน <laughs> โอ้โหตอนนี้น้องกำลัง ทักทายน้องใหม่ครับสาวขันเงินของเราทักทายน้องใหม่นะครับน้องบัวตอง นี่ครับ เขายังไม่ได้ รู้จักมาคุ้นกันนะครับ สาวขันเงินกับน้องบัวตองนะครับน้องใหม่ของเราเนี่ย ก็เลย เช็คกลิ่น ดูอยู่นะครับ เอาภูผาเป็นอะไรภูผา ทำไมมาเบียดพี่เขาด้วย
ก็ได้ไว้ใส่บุ
อ้าว ขมืน
มันขาย
หลับแล้วเหรอโอ้โหพี่ขมื่นเจ๊ขมื่นเขานี่ เดินทางไกลมาเหนื่อยยืนหลับเลยนะครับผม โอ้ย <laughs> อ้าวตื่นขึ้นมามองไม่เห็นเพื่อน มองไม่เห็นพี่ดาว หันหาพี่ดาวเลยนะครับ มาถึงท่าน้ำนะครับผมกินน้ำก่อน โอ้โห น้องบัวตอง
บน
เล่นน้ำนะครับน้องบัวตองเล่นน้ำ <laughs>
โอ้สร้างบริหารยังเลยตัวนี้
บนสูง บนสูง บน บนสูงมาบน
เป็นตัวอย่างเลยวะ
บนสูงนี่ สูงมาบน
มันเป็นมาแต่เขาปฏิ
เป็นมาแต่ในเขาเรียบร้อย ไม่ได้ฝึกหัดอะไรมากมายครับ มาทวนนิดหน่อยก็เป็น น้องฉลาดมากนะครับ ช้างแสนรู้
ตากเป่าทุ่ง
เดี๋ยวมันลงกันนอน
เป่า ตากเป่าทุ่ง
โอ้โห สวยงามมากครับ
เป่าใส่
กลัวควานไม่ได้อาบน้ำครับ
เป่า เป่า ทุ่งเป่า
ควานลิงไปก่อนเลย
หัว
ไปลากเลยควานลิง ไปก่อนเลยไปก่อนเลย จิโกไม่อาบน้ำครับ
เอาไปเลย
จิโกไม่อาบน้ำ
อย่าเรียนเนาะ ไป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 
เอาละครับ
บนหลัง
ชุ่มฉ่ำเรียบร้อยแล้ว บนบ่ได้
บนหลังเป็น
บ่เป็น ขันบ่ฮ้อนนี่ลีบ่เฮ็ดให้ดอก
สั่งมาไหม
ตั้งหน่อย
ขันบ่ฮ้อนนี่ลีบ่เฮ็ดให้เลยเพิ่นนี่
สั่งมาบอกว่าหลังบัวตองอีก เดี๋ยวไปตั้งมาก่อนเอาโซ่ขึ้นหลังเลยนะ
เอาละครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นแล้วนะครับ มาถึงท่าทรายก็มาลงกินน้ำอาบน้ำแล้วก็จะไปนอนกันนะครับผม นะครับ
หัวเด้อหัวเด้อ
ไปเอาดาวตามสาวดาวเสียงไปก่อน
บ่ต้องรอมึง มึงมากับอาที่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงแต่มากเลย
เอา ไปกันครับผม เข้าหลักตอนค่ำครับผม
ธรรมดานะ
แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม
เห็นเราพาลูก
ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูคลิปหน้ากันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ควานหลายและเพื่อนๆ ซุ้มใหม่ ซุ้มท่าทรายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
เดี๋ยวผมโทรหาด้วยครับ